สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอูดู Channel นะคะ วันนี้ค่ะเข้าสู่ช่วงรีวิวนิยายฟิกนะคะ ทุกคนคะวันนี้เราจะแบบว่าไปอยู่ใน list ของโอเตนนะคะ แต่ว่าจะเป็นของ unit นี้คือ NCT DREAM นั่นเองนะคะ ซึ่งชื่อเรื่องจะเป็นอะไร เราจะ spoil แบบไปเยอะแค่ไหนก็ติดตามดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้กันนะคะ ก็อย่าลืมค่ะฝากกดไลค์ค่ะ กดแชร์ และก็กด subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะคะ ช่อง Wood Wood Channel ด้วยนะคะ มาค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมารีวิวนิยายฟิกเรื่อง Dreamten นะคะทุกคนอาจจะงงว่าเอ้า Dreamten มาจากไหน ซึ่งถามว่ามันมีไหมมันมีค่ะในจอยละดาน่ะมีใน list อะไรก็มีค่ะ แต่ว่า อาจจะน้อยหน่อยแต่เราหยิบเรื่องนี้เรื่องที่แบบว่าความรู้สึกเราคือสนุกมากมันลุ้นได้ทุกตอนจริงๆนะคะซึ่งชื่อเรื่องว่าโซเนียลนั่นเองค่ะโซเนียเนียวเนียนะคะโซเนียลจะเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกันนะคะ ก็คือของ Dreamten นั่นเองค่ะนามปากกาคือตัว L L นี่คืออะไรกันนี่คือไม่รู้เหมือนกันนะคะคำอธิบายของนิยายนี้เรื่องนี้ก็คือโรงเรียนนี้มีที่เดียวที่ห้ามไปอ่ะอาจจะงงบางคนเคยอ่านบางคนก็ไม่เคยอ่านว่าที่ที่ห้ามไปนั้นคืออะไร ซึ่งตัวละครของเด็กดีมทั้งเจ็ดคนเนี่ยเราไม่สามารถพูดตัวละครออกมาได้นะคะ เพราะว่าอ่านนานมากบางทีอาจจะลืมตัวละครเลยนะคะ แต่รู้ว่านายเอกของเราชื่อของพี่เตนนะชื่อเรื่องก็คืออะไรต้นน้ำนั่นเองนะซึ่งต้นต้นน้ำน่ะเขาจะมีฝาแฝด ชื่อเพล ใช่ค่ะเพลนะคะ จะบอกว่า เรื่องเนี้ยมันจะมีคู่คู่ที่แบบว่า น้องดีหมดเลยก็จะมี Mark เต้นนะคะ มีเหลินเต้นโน่เต้นแฮนเต้นแจเต้นลีเต้น น้องถามลีว่า นะคะ แล้วก็จีเต้น น้องเฉินเลอร์เนี่ยเลอร์ต้องเลอร์เต้นจ้ะเออมันมันมัน อี แอล เลอร์เต้น นะคะ the next the next ก็แปลว่างูเรามาดูคำนี้กันนะว่าก็สำคัญหลังตึกเก่าห้ามไปนะงูเยอะนะคะ อ่าเนี่ยเขาจะมีคำอธิบายอะไรอย่างเงี้ยเขาเปิดเมื่อ มีนาแต่ปิดยัง ถามว่าอ่านแล้วไม่อ่านเรียบร้อยจนจบแล้วจะบอกว่าบท special กับบทสุดท้ายนี่คือที่สุดของที่สุดเหมือนกันนะคะเราจะ spoil โดยรวมก่อนต้นน้ำเนี่ยเขาจะ ย้ายมาโรงเรียนนี้นะคะแล้ว คุณพ่อเนี่ยเป็นคนที่แบบพาย้ายโรงเรียนซึ่งสาเหตุในการย้ายเนี่ย writer น่าจะไม่ได้แบบ พูดถึงนะคะซึ่งจะมี หนูแฮมสเตอร์ตัวหนึ่งชื่อคุณว่า คุณกี้นั่นเองนะคะย้ายมานะคะคุณกี้สัตว์เลี้ยงมาด้วยนะคะก็จะมีแบบว่าประธานนักเรียนเนาะมาแบบว่าถ้าอยู่หอเนี้ยคุณอย่าออกจากหอหลังสี่ทุ่ม นะคะหลังสี่ทุ่มปุ๊บคุณห้ามออกจากหอออกมาทันทีคือปิดไฟแล้วก็แบบ นอนเลยหรือไม่ก็แบบ ปิดไฟแค่ข้างนอกข้างในคุณจะทำอะไรได้คือสิทธิ์ของคุณประมาณนี้ก็อาจจะเป็นกฎของหอในของมหาลัย เหมือนกันนะว่าน่าจะเป็นบาง น่าจะเป็นแทบทุกที่นะคะว่า ถ้าหลังสี่ทุ่มคือปิดเลยอัตโนมัติคือปิดประตูปิดอะไรทุกอย่างหมดเลยนะคะซึ่งตอนนั้นก็ไปอยู่กับอ่าจำชื่อตัวละครไม่ได้แต่ว่าจำอ่า อ่ารูปได้นะคะนั่นคือพี่แจยอนกับจองอูนั่นเองเขาคือจองอูกับแจยอนคือเล่นเป็นฝาแฝดกันนะคะตอนแรกแจยอนก็งงว่าอ้าวจองอูทำไมไม่ปิดน้ำล่ะเอออาบน้ำอยู่เหรอจองอูบอกเปล่านี่ไม่ได้อาบน้ำอ้าวแล้วใคร สรุปคือนั่นก็คือตอนน้ำคือพี่เตนนั่นเองนะคะ ก็จะบอกว่าพี่เตนบอกว่า เออ ไม่ค่อยมีเพื่อนนะสาเหตุที่ไม่มีเพื่อนนั้นคืออะไร อ่านในเรื่องนี้ได้เลยนะคะแล้วก็จะแบบไป spoil ว่าเนี่ยทำไมสาเหตุแบบย้ายโรงเรียนไปโรงเรียนย้ายทำไมถึงย้ายโรงเรียนนี้มานะคะคือแก๊งเขาแก๊งพี่เตนเนี่ยแก๊งต้นน้ำมันจะมีพี่แจยอนจองอู้ลูคัส วินวินพี่วินวิน แฮนเดอรี่ อ่า จือจิ้นนะคะประมาณนี้ส่วนแก๊งดีมันก็จะเป็นประมาณว่า อ่า snake snake แปลว่างูเนาะแต่ ที่โรงเรียนอ่ะจะเป็นคนอ่าเป็นงูเนี่ยเยอะมากนะคะ ประเด็นคือแก๊งเด็กดีมเนี่ยก็จะมีอยู่คนหนึ่งก็คือน้อง Jaemin เนาะก็เป็นแบบอ่ะ น้อง Jaemin อ่ะขอโทษค่ะ น้อง Jaemin นะคะ เป็นจะเรียกว่าอายุไล่เลี่ยกันเนาะแทนตัวละครจะเล่นไล่เลี่ยกันตัวละครอ่ะมันเป็นแค่บทบาทสมมติเนาะมันสามารถแบบว่าคุณเรเตอร์เขาจะรีรีเมคออกมาได้ Jaemin จำไม่ได้ว่าตัวละครน้อง Jaemin คือชื่ออะไรเนาะเขาจะเป็นแบบว่าอยู่ห้องนี้เออน่าจะเป็นห้องเกือบสุดท้ายเนาะ มี เขาจะเรียกว่า buddy แล้ว Jaemin เขาไม่ได้มี buddy แล้วตอนพี่เตนเนี่ยเข้ามาจังหวะดีก็เลยเป็น buddy ทำงานร่วมกันตอนแรกก็คือ Jaemin แบบ ไม่อยากมี buddy เนาะแต่พอไปไปมาๆด้าน มี buddy แล้วก็แบบว่าอืมชอบด้วยมันจะมีเหตุการณ์ไล่ไล่ไล่กันว่าเอ๊ะ Jaemin อ่ะเจอพี่เตนในห้องเรียนแล้วคนอื่นเด็กคนอื่นล่ะทั้งน้อง Renjun น้อง Mark น้อง Jeno น้อง Haechan น้อง Chenle น้อง Jisung หกคนที่เหลือเนี่ยไปเจอพี่เตนได้ยังไงนะคะทุกคนถ้าอยากจะอ่านเรื่องนี้ก็สามารถนะคะอ่านเรื่องนี้ได้ก็คือโซเนียลนะคะ Dreamten ถามว่า Dreamten มีไหมมีอีกค่ะทุกคนแต่เราก็จะทยอยมานะคะว่ามีอะไรบ้างมันมี เอ็น ซี ที กับพี่เต้นหนึ่งสองเจ็ดพี่เต้นแล้วก็จะมีเวมีเต้นโอ้โห มาแน่ๆเลยค่ะทุกคน นะคะเราฝากไว้อ้อมอกใจเรื่องนี้ด้วยนะคะ คือโซเนียล Dreamten นั่นเองนะคะ ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ ใครที่มีนิยายฟิกแนะนำกันเข้ามาได้นะคะ ทุกคน อ๋อ และอย่าลืมที่สำคัญนะคะ ฝากกดไลค์ค่ะ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะคะ ช่องอุ่นอู Channel ด้วยนะคะ ทุกคน วันนี้ก็ขอลาไปก่อน เอ้ย ลืม ลืมไปเลย เมื่อวันจันทร์นะคะ Happy Birthday ย้อนหลังน้องเสือจิ้นด้วยนะคะ ก็ไดโนเสาร์ของ WayV เนาะเป็น vocal ของ WayV แล้วก็ เอ็น ซี ที เนาะ ก็ขอให้น้องมีความสุขมากๆนะคะ ก็ตัวติดกับพี่เตนนะคะ อย่าแกล้งพี่เตนเยอะนะคะ รู้แหละคิดถึงแล้วก็แกล้งพี่เตนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็มีความสุขมากๆนะคะ ก็อีกอย่างคือภาวนาให้น้องลูคัสกับพี่วินวินกลับมาเนาะ WayV จะได้ครบเจ็ดคนสักทีนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ คุณว่าสวัสดีค่ะ